เออ ดกมากเลย อันนี้มาเป็นอย่างนี้อีก โอ้โห
นี่ไง นี่ไง
เครือประมาณ 20 เครือเหรอ
เดือนหน้านี่มั้งแม่เนาะ เดือนหน้านี่ เธอดูเป็นแถวเลยนู่นน่ะ
จับเลย
นี่ได้แล้วเหรอแม่
ได้ จับไป จับไป
เขาฟันต้นมันทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยเนาะ
เออ แรงจะดีเลยนะ
ยาวหน่อย
เดี๋ยวถึงสิบถึงห้า จ้ะ ตักบ่ออกได้หมดแล้วนี่ ไป
ไป มันสิเปื้อนยาง
สองเครือเองแหละเนาะ
จะเอาตัวนั้นด้วยบอก
ตัวไหนอะ
สองก่อนพอแม่ เดี๋ยวมันสุกไม่ทัน
เออ
แค่นี้ก็ได้ตั้งหลายวันแล้ว
วันละหวี วันละหวี
ถ้ามันสุกหมดเราก็ใส่ถาดไปเลยเนาะ ค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชม ได้แล้วก็หนีนะคะ
วางยางนะ อันนี้กล้วยขึ้นรถแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอากล้วยขึ้นรถนะคะ
ระวังยางนะคะ
กว่าจะได้ซึ่งบุญกุศลนี่ ชุดนี้สวยไหมเจ๊
สวย
ใส่ไป ใส่